มักได้อุปการะคนเนรคุณ ถาม รับอุปการะคนไว้ซึ่งทีแรกเข้าใจว่าเป็นบุญขั้นสูงมากๆต้องเสียสละมากๆไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร แต่การกลับเป็นว่าโดนเด็กที่อุปการะไว้ทรยศต่างๆนานา เช่นขโมยของหรือทำให้ชื่อเสียงเราเสียหาย แถมไม่เคยคิดจะตอบแทนบุญคุณใดๆทั้งสิ้น อย่างนี้ทำให้ท้อและไม่อยากเชื่อเลยว่าทำดีแล้วจะได้ดี ตอบ อันนี้อาจตรงไปตรงมาคือเคยมีคนอุปถัมภ์อุปการะเลี้ยงดูคุณโดยเฉพาะพ่อแม่ แต่คุณไปอกตัญญูทำร้ายจิตใจท่านหนักๆผลของกรรมที่แสดงตัวในปัจจุบัน อาจดลให้คุณนึกอยากอุปถัมภ์ใครขึ้นมา แล้วกรรมจัดสรรให้ไพล่ไปเลือกเอาคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนมาชุบเลี้ยงก็ได้ ขอให้สังเกตว่าคนในโลกนี้น้อยเท่าน้อยที่รู้คุณคน ความรู้คุณคนเป็นสิ่งที่บังคับกันไม่ได้ ขึ้นอยู่กับความสมัครใจโดยแท้ เท่าที่ผมสังเกตดู คนเราจะเริ่มกตัญญูรู้คุณคน ก็ต่อเมื่อผ่านประสบการณ์ดีร้ายตลอดจนเข้าใจบุญเข้าใจบาป ศรัทธาในผลของกรรมระดับหนึ่งแล้ว เช่นผู้หญิงหลายคน สำนึกเลยว่า เคยแผลงฤทธิ์กับแม่ไว้อย่างไร ก็ตอนคลอดลูกด้วยความทุกข์ทรมานปางตาย แถมลูกโตขึ้นหน่อย ก็อาละวาดฟาดงวงฟาดงาเอากับตน นั่นแหละ ถึงอยากย้อนกลับไปทำดีกับแม่ได้ การท้อจะไม่ทำให้อะไรดีขึ้น แต่ถ้าทำบุญครบวงจร คือทั้งมีน้ำใจช่วยคน ทั้งสำนึกผิดได้ ทั้งให้อภัย ทั้งตั้งใจกตัญญูสู้ชะตาไปเรื่อย ย่อมให้ผลเป็นสุขทางใจในที่สุด ไม่น่ากังขาแม้แต่นิดเดียว